ย้ายสิทธิบัตรทองต่างจังหวัด สามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือว่ารพสตหรือถ้าชาวบ้านเรียกกันก็อาจจะเป็นอนามัยใกล้บ้าน รวมถึงโรงพยาบาลรัฐที่อยู่ในเขตที่พักอาศัยค่ะ ถ้าเอกสารที่จะนำไปยื่นกรณีที่พักตรงตามทะเบียนบ้านและหน้าบัตรประจำตัวประชาชน ท่านใช้เพียงบัตรประจำตัวประชาชนค่ะนำไปยื่นติดต่อที่หน่วยบริการได้เลย ทางหน่วยบริการจะมีแบบคำร้องอำนวยความสะดวกให้ท่านกรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนค่ะ กรณีที่อยู่ไม่ตรงกับบัตรประจำตัวประชาชน หรือไม่ตรงกับทะเบียนบ้าน ถ้าต้องการที่จะลงทะเบียนเปลี่ยนหน่วยบริการหรือว่าย้ายสิทธิ์ สามารถใช้เอกสารรับรองที่พักอาศัยต่างๆ ถ้าเป็นลักษณะบ้านญาติ สามารถใช้เอกสารสำเนาทะเบียนบ้านของบ้านญาติเซ็นรับรองได้ค่ะ ถ้าเป็นการเช่าหอพัก ห้องเช่า ใช้เอกสารสัญญาเช่าของตนเอง หรือใบเสร็จค่าสาธารณูปโภคต่างๆ เป็นต้น แต่ถ้าไม่มีเอกสารใดๆเลยค่ะ สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่อสม กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ให้เซ็นรับรองให้ได้ พร้อมกับแนบสำเนาบัตรประจำตัวของบุคคลที่รับรองค่ะ หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเรื่องการย้ายสิทธิ์บัตรทอง สามารถติดต่อมาที่ 1330 กด 0 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง โทรฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ